มาครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตวันเสาร์นี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตใหม่ที่จะมาถึงเร็วๆนี้ ปรากฏว่าเหมือนจะไม่มีอีเวนต์ฮาโลวีน <laughs> เพราะว่าผู้พัฒนาไม่ได้พูดถึงเลยอ่ะคือไม่เหมือนของ Grow a Garden นะครับ Grow a Garden เนี่ยเขาลากยาวไปสามอาทิตย์นะครับผมถ้าสัปดาห์นี้ผู้พัฒนาไม่อัปเดตฮาโลวีนสำหรับ Plants vs Brainrots นะเลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้าใช่ไหมสมมุติเขาเตรียมการเอาไว้สัปดาห์หน้าวันที่ห้าก็หมายความว่าเขาจะอัปเดตแค่สัปดาห์เดียวนะครับผมจะไม่เหมือนของ Grow a Garden ที่อัปเดตลากยาวสามสัปดาห์อันนี้ก็แปลกมากนะครับผมเพราะว่าช่วงอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ดีผมอยากให้มีเยอะเหมือนกับของ Grow a Garden นะครับผู้พัฒนาเขาอาจจะไม่มีไอเดียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแต่เราลองมาดูกันก่อนนะครับว่าก่อนที่เกมจะอัปเดตเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างแล้วก็จะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับอย่างแรกเลยที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือเรื่องของเมล็ดพืชนะครับผมใครที่เป็นสาย เอ เอฟ เค นะครับ เอ เอฟ เค ตรงนี้ไว้ถามว่ามันคุ้มไหมส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มครับไป เอ เอฟ เค ตรงนู้นจะดีกว่าในส่วนของอีเวนต์นะครับผมเพราะว่าที่แน่ๆเนี่ยเราได้ทั้งการ์ดนะครับได้ของอื่นๆแล้วก็ได้พืช limited ด้วยคือมันดีกว่าดีกว่าการที่เรามาปล่อย เอ เอฟ เค ไว้ตรงนี้เพราะว่าปล่อย เอ เอฟ เค ไว้เนี่ยบางวันราชามะนาวมันก็ไม่มานะครับผมก็คือเราต้องมาลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้อะถ้าเรามองจอตลอดอะโอเคมาซื้อเมล็ดตรงนี้ได้นะครับผมแต่ถ้า เอ เอฟ เค ไว้ผมแนะนำตรงนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของร้านค้าเกียร์นะครับผมที่เพื่อนๆจะต้องมีนะครับก็จะต้องมีในส่วนของ Water Bucket นะครับกับระเบิดน้ำแข็งอันนี้มีเยอะเลยนะครับกรณีเอาไว้สู้บอสนะและเพื่อนๆก็จะเห็นคลิปวิดีโอนี้จากผู้พัฒนาใช่ไหมครับคลิปนี้เนี่ยผู้พัฒนาเขาปล่อยสั้นๆเพียงแค่เจ็ดวิแต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆเราจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนผ่านด้วยเห็นไหมครับจากพื้นปกตินะครับผมที่เป็นสีเขียวนะครับในคลิปเนี่ยเหมือนเขาเก็บตัวละครครบนะครับผมก็คือจัดการ Brainrot ได้นะครับอันนี้เท่าที่ผมวิเคราะห์นะเพื่อนๆต้องบอกก่อนว่าเท่าที่ผมวิเคราะห์ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมประมาณว่าปลดล็อกโซนใหม่นะครับผมปลดล็อกโซนใหม่แล้วเราจะได้อะไรนะครับก็คือเลื่อนลำดับไปเนี่ยแหละนะครับทุกคนเฮ้ยไหวปะเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่ไหวอะ เอาโอเคเมื่อกี้จัดการได้ใช่ไหม โอเคตกใจหมดเลยนะครับ <laughs> เมื่อกี้น่าจะมีปัญหาเรื่องของการแหลกมั้งพอผู้พัฒนาเขาจัดการ Brainrot ได้ใช่ไหมครับก็จะเปลี่ยนจากโซน biome ปกติกลายเป็นโซนทะเลทรายนะครับผมมันจะมี ยู ไอ ตอนแรกที่ผู้พัฒนาเขาให้เราดูอยู่เห็นไหมก็คือต้องจัดการ Brainrot ให้ได้ตามที่เขาระบุมาแล้วก็จะเป็นการปลดล็อกโซนใหม่เพื่อที่จะได้เจอกับบอสตัวถัดไปนะครับผมเป็นเหมือนการต่อยอดจากของเก่าที่มีเนี่ยแหละครับแต่ทำให้มันดีขึ้นในส่วนของตรงนี้เหมือนจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากผมไม่แน่ใจในเรื่องของรางวัลว่าจะมีให้เราหรือเปล่านะแต่ปกติแล้วเกมควรมีนะครับเพื่อที่เป็นการกระตุ้นยอดผู้เล่นทำให้เราแบบเอออยากจะเก็บในส่วนของตัว Brainrot นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นของถาวรเลยครับไม่น่าจะเป็นอีเวนต์เพราะว่าอีเวนต์เหมือนจะแยกอีกต่างหากนะครับผมเพราะผู้พัฒนาเขาปล่อยมาสองคลิปนะครับอันนี้ปล่อยในส่วนของดิสแล้วก็อีกคลิปหนึ่งเพื่อนๆจะเห็นตรงตรงตรงยักษ์นะครับที่ผู้พัฒนาเขาโชว์ให้เราดู อันเนี้ยน่าจะเป็นอีเวนท์ที่จะอัปเดตเข้ามา หรือไม่อีเวนต์เฮ้ยจริงๆถ้าอีเวนต์เก่าอยู่เนี่ยมันไม่ได้นะครับผมขอดูวันที่แป๊บหนึ่งนะปกติมันอัปเดตทุกสัปดาห์แล้วก็เปลี่ยนอีเวนต์ตลอดไงแต่ว่าอันนี้ก็มีเงื่อนงำนะครับผมเพราะว่าไม่มีวันที่ <laughs> เฮ้ยอย่าบอกนะว่าอัปเดตนี้คือมันอยู่กับเราอีกนะครับมีความเป็นไปได้อะทุกคน อีเวนต์นี้อาจจะอยู่กับเราอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะว่าอัปเดตเนี่ยเท่าที่ดูแล้วก็ผมลองคำนวณดูแล้วเนี่ยมันจะเหมือนการต่อยอดมากกว่านะครับตอนแรกก็คือปลดล็อกในส่วนของโซนใหม่ใช่ไหมมีบอสใหม่มานะครับผมปลดล็อกโซนปกติไปทะเลทรายถัดจากทะเลทรายเป็นอะไรอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับผู้พัฒนาเขายังไม่ได้โชว์ให้เราดูทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออีเวนท์ที่ว่ามีตุงตุงตุงอีเวนต์มีตุงตุงตุงอะครับมันจะคล้ายๆกับของ Steal a Brainrot เพื่อนๆนึกภาพออกใช่ไหม คือเวลาอีเวนต์มาปกติอะเป็นเหมือนของ Grow a Garden นะครับแต่ของ Grow a Garden มันจะอยู่มุมขวาด้านบนเขาก็เปลี่ยนจากมุมขวาด้านบนมาเป็นมุมด้านล่างขวาแล้วก็ไม่ได้มีในส่วนของเอฟเฟกต์อะไรมากนะครับแต่เหมือนเขาจะต่อยอดก็คือทำให้มันมีเอฟเฟกต์ดีขึ้นคล้ายๆกับของ Steal a Brainrot นะครับผมเวลามีอีเวนต์นู่นนี่นั่นมาอาจจะมีอีเวนต์ใหม่ด้วยนะครับตรงๆมาก็น่าจะมีอีเวนต์ใหม่แหละแล้วก็ขอกลับไปที่อันแรกแป๊บหนึ่งครับในส่วนของปลดล็อกโซนเนี่ยเพื่อนๆมันไม่ใช่อีเวนต์นะ เพราะว่ามันไม่มีในส่วนของไอคอนขึ้นเลยเห็นไหม ที่ปลดล็อกเป็นโซนทะเลทรายปกติถ้าเป็นอีเวนต์น่ะมันจะต้องมีขึ้นตรงนี้นะครับผมว่ามีอีเวนต์อะไรมาอันนี้คือไม่มีขึ้นครับแสดงว่าในคลิปก็คือปลดล็อกโซนใหม่แบบที่ผมบอกนะและก็ในช็อปครับน่าจะมีหลายคนไม่รู้เพราะว่าอะไรครับปกติเนี่ยเราไม่ค่อยกดกันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆกดดูปั๊บนี่เลยครับผมเพิ่งมา Limited Edition Commando Apple นะครับผมจำนวนการออกเนี่ยคือ ห้าแสน นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux อันนี้คือ Limited ออกไปแล้วประมาณ สามพัน กว่าคือเพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยครับได้ไม่นานนะครับผมเอาเป็นว่าใครมี Robux ก็จัดไปส่วนใครไม่มีก็ต้องรอนะครับผมผมรออยู่นะเพื่อนๆใครจัดไปแล้วอยากจะมา trade แลกพืชกับผมก็ยินดีนะครับผม <laughs> เพราะว่า พันสามร้อยเก้าเก้า นี่ไม่ไหวว่ะนะครับผมผมขอผ่านไปก่อนนะครับผมนะเราต้องเก็บตังค์ไว้มาม่าเดือนนี้ใช่ไหมเพื่อน noob ใครไหวก็จัดได้นะครับผมแต่ว่ามันเป็น limited นะครับสายฟรีอะทุกคนไม่น่าจะมีถ้าทำมาแบบนี้สายฟรีไม่น่าจะมีผมผมเข้าใจผู้พัฒนาอยู่นะด้วยความที่ว่าคอนเซปต์เกมมันคอนเทนต์มันค่อนข้างน้อยนะครับผมคนเป็น content creator เนี่ยจะต้องดีไซน์คอนเทนต์ขึ้นมาค่อนข้างหนักเลยในการทำเกมนี้นะครับผมแล้วก็ผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้มีของมาขายเยอะพอคอนเทนต์น้อยอ่ะของมันก็จะมีน้อยเขาก็เลยต้องทำแบบนี้เพื่อให้ตัวเกมเนี่ยมันอยู่รอดนะครับผมเขาทำเกมอันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขาเขาต้องการทุนเอาไปต่อยอดสร้างเกมด้วยนะครับผมเข้าใจครับผมเข้าใจได้นะครับผมแต่ว่าหนึ่งสามเก้าเก้านี่ก็แบบที่บอกนะครับ ผ่านก่อนผ่านก่อน พอเพื่อนๆดองเมล็ดพืชไปแล้ว ดองในส่วนของร้านค้าเกียร์แล้วอย่าลืมมาจัดทีมใหม่ด้วยนะครับผม คือเราจะต้องเผื่อนะครับ เผื่อในการปลูกพืชเวลาอีเวนต์มานะครับผม แล้วเทคนิคการปลูกเนี่ยผมเพิ่มเติมให้นะเพื่อนๆ ต้องปลูกและรดน้ำตอนที่อีเวนต์อยู่นะครับผม โดยเฉลี่ยแล้วจะเป็นแบบนั้นนะครับ สมมุติในส่วนของอีเวนต์ rainbow มาใช่ไหม เพื่อนๆปลูกพืช rainbow ไป อันนี้สมมุตินะ แล้วเราอยากให้พืชเนี่ยมันติดอีเวนต์ rainbow นะครับ เราจะต้องรดน้ำและให้มันโตในช่วงอีเวนต์ rainbow เลย หมายความว่าถ้าเพื่อนๆปลูกไปตอนอีเวนต์ rainbow แต่รดน้ำแล้วมันโตไม่ทันใช่ไหมโตเต็มที่ไม่ทันน่ะ คืออีเวนต์ไปแล้วแล้วมันโตเต็มที่มันจะไม่ติดนะครับ โดยปกติแล้วค่าเฉลี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะครับผม ถ้าเราอยากให้มันมีโอกาสติดสูงๆเนี่ย เราจะต้องทำให้มันเสร็จตอนที่อีเวนต์ยังอยู่นะครับ และถ้าเราเก็บพืชหมดแล้วเนี่ย ระวังในส่วนของบอสด้วยนะครับผม พอบอสออกมาเราอาจจะวางพืชไม่ทันบอสอาจจะหลุดเข้าฐาน บางทีก็แจกตัวฟรีตัวดีอะครับ เราจะต้องเผื่อในส่วนของตรงนี้ด้วยนะ อย่างของผมเนี่ย ผมจะวางพืชไปก่อน วางพืชไปให้หมดเลย คือจัดทีมใหม่ ทำในส่วนของ ดี พี เอส เนี่ยให้มันเท่ากันทุกทาง แต่ไม่ต้องวางพืช max นะครับ สมมุตินะ เราจะปลูก สิบ ต้น เราก็วางไปแค่ ยี่สิบห้า แล้วก็เผื่อไว้ สิบ ต้น วางไปที่เดียวเราค่อยรดน้ำแบบนี้ก็ได้นะครับผม หรือไม่วางกระจายแล้วรดน้ำก็ได้ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าชอบแบบไหนนะครับผม ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วอย่าลืมเผื่อในส่วนของพืชที่เราจะวางไปด้วยตอนที่อีเวนต์มานะครับ แล้วมันมาตอนไหนอีกแล้ว Awakening เรานะครับผม ผมเพิ่งเห็นอีกแล้ว <laughs> ไม่ปลูกนะเพื่อนๆ ขอผมจัดทีมใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เลี้ยงเสร็จแล้วนะครับผม ใช้เวลาในการเลี้ยงก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆน่าจะได้นะครับ <laughs> นานมากอะ่ะ จริงๆผู้พัฒนาเขาน่าจะเพิ่มในส่วนของสล็อตแบบพอเรียงไปแล้วก็คือให้ save ไว้คล้ายๆกับของ Grow a Garden นะครับเพื่อนๆ อนาคตอาจจะมีก็ได้นะครับผม เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเรียงใหม่ไง บางทีเราลื้อออกแล้วเรียงใหม่มันยากนะครับผม ปลูกต้นใหม่ก็ต้องรื้อต้นเก่าออกแล้วก็ปลูกใหม่อีกนะครับผม ถ้ามีในส่วนของสล็อต save ไว้มันก็จะทำให้เราง่ายขึ้นเยอะนะครับผม โดยภาพรวมอัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ อย่าลืมจัดทีมเตรียมอะไรไว้ให้พร้อมด้วยนะครับผม แล้วก็เข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอดูเวลาแป๊บ อัปเดตนี้เหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่า อ๋อ เวลาที่แจ้งเนี่ยคือ หนึ่งทุ่มไม่ใช่ดิ นั่นไง จริงด้วยนะครับผมตีสองครับ ก็คือตีหนึ่งเนี่ยเราเข้าไปได้แล้วแอดมินบิวนะครับเฮ้ยเวลาแปลกมากก็คือวันพรุ่งนี้ครับ เพื่อนๆพรุ่งนี้ตอนตีสองนะครับผมเลยเที่ยงคืนนี้ไปตีสองซึ่งเขาเลื่อนอัปเดตเหรอ ตอนแรกมันจะต้องเป็นหกโมงนะครับหก พี เอ็ม อ้อเดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็ยังเป็นหก พี เอ็ม อ๋อหก พี เอ็ม ยี่สิบสี่ครับ แต่สิบเก้านี้คือตีสองครับเขาเลื่อนเวลาครับเพื่อนๆ โอ้โห ผมไม่ทันว่ะ ไม่ไหวจริงๆครับตีสองเอาเป็นว่าใครไหวก็จัดไปนะครับผมนะ <laughs> อะไรครับเนี่ย อัปเดตที่ดึกมากนะครับผม